วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปดูดาวกันนะครับ ไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
เห็นอะไรครับ
เห็นดวงจันทร์ครับ
โอ้โห
อยากให้หมู
อาซันซันหว่านข้าวยังไงลูก
วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปดูดาวกันนะครับ อันนี้คือกล้อง อันนี้คือ กล้องดูดาวครับ กับดูดวงจันทร์
โอเควันนี้ใส่ชุดอะไรมาครับ
นักบินอวกาศ
โอ้โห
ป๊าป๊ากินนาทีป๊าป๊า
มองเห็นอะไรครับ
เห็นดวงจันทร์
เห็นอะไร อธิบายหน่อยดวงจันทร์มันเป็นยังไงลูกเห็นไหม
ชีส
พระจันทร์เป็นชีสเหรอ ทำไมอะลูก เพราะว่ามันมีหลุมเหมือนชีสเหรอ
อยากกินเลยอยากกินเลย
โอ้โหอยากกินเลยใช่ไหม ไหนพระจันทร์มันเป็นทรงอะไรลูก มันเป็นรูปทรงอะไรไหนบอกป๊าหน่อยสิ ไหนดูแล้วบอกป๊าหน่อยเร็วพระจันทร์รูปทรงอะไรครับ
ทรงชีส
ไม่ใช่รูปทรงอะไรลูก รูปทรงทรงกลมหรือเปล่า
ทรงกลม
หรือว่าทรงสี่เหลี่ยม
ทรงกลม
เป็นทรงกลมใช่ไหม เห็นหลุมไหมลูก
เห็นดูเยอะมากเป็นร้อยเลย
โอ้โหเหรอ พระจันทร์สีอะไรครับ
สามารถเอาสนามเบสบอลลงไปในหลุมได้ด้วยนะ
โอ้โห ทำไมหนูรู้ล่ะ
แอบดูทีวี
อ๋อดูทีวี อะไรนะ ขอเพลง เพลงอะไรอ่ะ อืม แล้ว อะไรนะ เพลงอะไร ไม่เคยฟังมาก่อนนะ
โอ้โหดวงจันทร์สวยจังเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สารด้วยนะครับ บ๊ายบาย